ปูนซอบหนึ่งพี่น้อง
เป็นแผนเขาโอ้ทางอื่น
ปูนซอบหนึ่ง ทราย6 คุพี่น้อง7 คุก็ได้ พี่น้อง มาปูนมาน้ำปูนก่อนพี่น้องมันยังคนง่ายพี่น้อง ให้มันซึม ให้มันน้ำซึมลงไปให้มันแห้งพี่น้องให้มันแบบว่าน้ำค้างอยู่นี่พี่น้อง ให้มันซึมลงไปแบบนี้ให้มันแห้งคือแบบนี้พี่น้อง น่าสิได้ผสมได้ง่ายพี่น้องได้ลงโต้พอดีพี่น้อง ถ้าเรามา เอาน้ำมาเซอร์แล้วเขาลนรถพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเลย เมื่อยแล้วก็ ตีปูนนี่สิยากพี่น้อง ตีปูนฟืดพี่น้อง อันนี้ เราต้องมาประมาณสัก10 นาทีเนี่ยได้การเนี่ยถ้า10 นาทีพี่น้อง ถ้ามาได้10 นาที เจ้าพี่น้องคนง่ายเซอร์หินก็ง่ายพี่น้อง คลิปนี้สิมาบอกว่าปูนซอบหนึ่งนี่ ปูนเทอันเศร้านะ ใส่น้ำจะคุพี่น้อง แล้วเอาคุ พี่น้อง คุที่มาตรฐาน <coughs> นี่แหละพี่น้อง คุตักทรายคุตักน้ำ คุผสมปูนแบบ เขาเตรียมตอกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่งมาให้สำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วน้อง เพียงแต่เรา มาใส่น้ำจักคุปูนซอบหนึ่งสีน้ำจักสีลงโต น้ำมาสีลงโต คลิปนี้สิมาบอกพี่น้อง คลิปนี้คือ ใส่น้ำลงไป ปูนซอบหนึ่งใส่น้ำลงไป4 คุครึ่งพี่น้อง4 คุครึ่ง เพราะว่าเรามันจะมีหิน ใส่หินลงไป10 คุพี่น้อง หิน10 คุ เราก็มาเทเสาพี่น้อง หิน10 คุ น้ำ4 คุครึ่ง ถ้ามันเค้นก็ใส่ทีละน้อย ไปเรื่อยๆพี่น้อง มันบ่เกินนี้พี่น้องบ่เกิน5 คุพี่น้อง4 คุ5 คุพี่น้องใส่ทีละน้อย นี่คือเสา หน้า6เหล็ก6 เส้นพี่น้องนะ เหล็ก6 เส้นพี่น้อง มาตรฐานแข็งเก่งไปเลยพี่น้องแข็ง หนักพร้อมพี่น้องเลย นี่แหละเสาหน้า6เหล็ก6 เส้นพี่น้อง ยอนี่เฮ้ยหนัก เหล็กเป็นเหล็กดีนะพอไหมน้องเหล็กเต็มพอมันเหล็ก12เนาะ2เหล็ก12เต็มเลยพี่น้อง เป็นเหล็กปองอ้อย12เต็ม นี่แหละเหล็ก นี่แหละอันนี้เสา4 เมตรพี่น้อง เสา4 เมตรอันนี้เสา4 เมตร 50พี่น้องจะรอมานี่ เสา4 เมตร 50ใส่ปูนซอบหนึ่งพี่น้อง เสา4 เมตรเขาก็ ปูนซอบหนึ่งเขาก็ตักออกครึ่งคุพี่น้องเสา4 เมตรตักออกครึ่งคุครึ่งคุหรือคุหนึ่งก็ได้พี่น้อง มาตรฐานมัน หิน10 คุคือเก่าพี่น้อง นี่แหละ การมาปูนได้ไหมพี่น้องสูตรมัน เวลาเฮา น้ำเฮาแห้งพี่น้องมันสิขลนง่ายเลยพี่น้อง นี่มันอิ่มน้ำแล้วพี่น้องนะนี่ อิ่มน้ำมันเต็ม เดี๋ยวหมดเลยอิ่มเลย คืออิ่มน้ำเลยพี่น้องนะ เขาลนง่ายพี่น้องบ้าน เขาลนง่ายตีปูนง่ายตีปูนเข้าดีพี่น้อง คลิปนี้ก็มาบอก เซอร์น้ำเท่าเด้อ หินจะคุพี่น้าพี่น้องเห็ดเสา4 เมตร 50มาปูนจักนาทีสิพี่น้องจังสิเข้ากัน คลิปนี้ก็สั้นๆพี่น้องคลิปเฮ็ดกับ เสากับปูนนี่แหละพี่น้อง นี่แหละเฮานี่คือเสา4 เมตรพี่น้องเสา4 เมตร 50ใส่ซอบหนึ่ง ใส่ซอบหนึ่งพี่น้อง เทเบิดลงไปหั่น ซอบนั่นแหละ นี่ ปูนแดงนี่แหละพี่น้องเบิดซอบหนึ่ง คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ อากาศยามแลงพี่น้อง รอยามแลง นี่ครับ ในส่วนเลยพี่น้อง น้ำ5 คุพี่น้อง ได้ส่วนมาเลย รอที่หินใส่หินบ้านน้อง มาได้ละ นี่ คือมาที่เสาพี่น้องแบบนี้ ละเอียดเลย น้ำ5 คู่ครึ่งพี่น้องทรายมันแห้ง เผื่อใส่หินอีกก็ยอดอีกหมดแล้วจักหน่อย โอเคพี่น้องเจียวเพิ่น ใส่หลายกว่านี้บ่ได้ ลองน้ำพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งตอนเทบ้านน้องมัน มาสมตอนเทนี่ เหล็ก6 เส้น ใส่พิมพ์พี่น้อง วิธีใส่พิมพ์ ใส่พิมพ์เล็ก
เอาบ่
ล็อกพี่น้อง
เออเอาก้อนเอาก้อน แล้วก็
นี่นะพี่น้องงามบ่ดำดีบ่พี่น้อง งามเลยโซนตัวนั้นเจ้า
ง่าย
ง่ายขึ้นง่ายขึ้น
อย่าตั้งมันหนัก
พิมพ์เฮายาวไปน้อง ใส่พิมพ์
ไปอีกมาทางพี่
ตัวล็อกมัน
เอา เอาบ่
ล็อก
เดี๋ยวไปจิ้ม
ใส่ฟ้าใส่ฟ้า มันจะมีอยู่สอง
ตัวนั้นไปจิ้มมือ กูเขา
ตัวลบ นั่ง เจ็บไป คืออาได้เนี่ย อาได้เนี่ย เอาอยู่บ่ ลม
คือเพียงกันที่แบบ
คืออาเห็นหู
เพียงกันได้ดิ
สูงว่าบ่ คืออาเฮียงแท้
โอ้ครอบมัน
มันบ่ทันได้ลงนะ
เข้าอยู่เลยผู้ดีกันแล้วดิ
ตัวคืออาเฮียงแล้วจ้ะ
เห็นปะ
เห็นมั้ยเห็นมั้ย ตกลงไป ตกลงไป ผ่านพี่น้องเรียบร้อยนี่คือการประกอบพิมพ์ บอกเรียบร้อย เหลือแต่สิเทบ้านพี่น้องสิเท เสาหน้าหก
เอาน้ำมันแค่นั้นนี่ แต่งนี่กัน
ทาน้ำมันบ้านพี่น้อง ข้ากับเก้บ่เลย
อย่างนี้จะที่จะห้องเดียวไร ห้องเดียวไร จะทำงานอะไรนี่ ก็หามาเรียมเรียนนี่เลย
ทาถั่วเลย ดำดีเนาะน้ำมันตัวนี้เนาะ เจียวเลย น้ำมันหยังดำๆน้ำมันใช้งานด้นบ่
มันรถนี่ มันรถนี่
มันเครื่องรถเยอะเนาะ
มันจะใส่มันบดีมันดำ
มันโหดเนาะ ทาน้ำมันมันทาให้ทั่ว เราสำหรับ มันนี่กะ นะพี่น้องเดี๋ยวก็สิ เทหินก็ ลงเสาก่อนพี่น้องบ้าน เอาไว้สักนี้ก่อนพี่น้องบ้าน